สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม Suthee channel นะครับ ตอนนี้นะผมก็จะมาจับปลานะฮะ ตามผมมาเลยครับ ค่อยๆ ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมได้หาแก้วพลาสติกมาใส่แทนนะฮะ ใส่น้ำเลยครับ ใส่ปลาแล้วครับ นี่ครับ เราได้แล้วครับ ตัวแรกครับ เอาวางตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ นี่แหละครับ ตัวที่สองครับ นี่ครับ หลุดครับ เมื่อกี้นะครับเราทำหลุดไปนะฮะ เราก็จะไปจับใหม่นะฮะ เดินมาครับ รอบนี้น่าจะเจอตัวยากอยู่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ไม่เจอปลาเลยครับ ผมว่าตรงนี้มันน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ผมลองดูตรงเนี้ยมันมีหรือเปล่านะฮะ รูค่อนข้างใหญ่ครับผม เป็นรูอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเราลองจับๆ ไปก่อนว่ามันมีตัวหรือเปล่านะฮะ ไม่มีนะครับ ตามผม ใต้หินเขื่อนนะ โอ้โห เจอ ผมเห็น เจอปลาช่อนนะฮะ แต่ว่ามันหลุดมือไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ต่อฮะ น้องไป นั่นแหละครับ ตัวหนึ่ง นี่นะฮะ นั่นเอาไป นี่นะครับ ได้สองแต้มแล้วนะฮะ ถ้าเอาวางครับ
โอ๊ย
ต่อไปเราก็จะจับต่อไปเรื่อยๆ นะฮะ ยัง จะหนาวหรอ ได้แล้วครับ ตัวที่สี่นะฮะ หลุดอีกแล้วครับ คือมันลื่นมากครับ เห็นนะครับ มันลื่นครับ ไม่ใช่ปลาลื่นนะฮะ เดี๋ยวเราก็จับต่อนะฮะ เข้าลึกๆ เลยครับ รอบนี้ ไม่ได้นะฮะ ใต้กล้วยลง โอ้ ใต้กล้วยก็เจอปลานะฮะ แต่ว่าจับค่อนข้างยากนะฮะ ใต้กล้วยครับ ล้วงตรงนี้ต่อนะฮะ แต่ว่าล้วงไปแล้วไม่เจอเลยฮะ โอ้ย ไม่ไปเลยครับ ตรงนี้น้ำแรงมากครับ
ฝากเพื่อนๆ และทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ